ข้อ 16 ค่ะ
Number 16. When will Sally transfer to an overseas branch? A. Around next month. B. She can adjust to new surroundings. C. She has international experience.
สำหรับข้อนี้นะคะจริงๆไม่ยากเนาะเพราะว่าโจทย์ถ้าเผื่อส่วนมากเนี่ยเราเห็นแล้วเนี่ยเขาถาม when นะคะ when will Sally transfer to an overseas branch เมื่อไหร่นะคะถาม when คำตอบที่เรา expect ว่าเราน่าจะต้องมองหาก็คือถามถึงเวลาหรือห้วงเวลามันอาจจะบอกเป็นวันที่หรืออาจจะบอกเป็นเดือนอาจจะบอกเป็นปีนะคะคือต้องเกี่ยวกับเวลาเนาะถามว่า when will Sally transfer to an overseas branch เมื่อไหร่ที่ Sally นะคะจะ transfer transfer คือย้ายนะคะ to an overseas branch branch คือสาขา ส่วน overseas คือต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นคือ Sally จะย้ายไปสาขาที่ต่างประเทศเนี่ยเมื่อไหร่หรือว่าตอนไหนนั่นเอง ข้อ A around next month อันนี้เราดูแล้วเนี่ยอาจจะเก็งว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องได้เลย เพราะว่ามีการบอกนะคะคำตอบเป็นเวลาก็คือ next month คือประมาณเดือนหน้านะคะ เวลาเราใช้ around ก็คือเป็นการกะประมาณนั่นเอง ก็ประมาณเดือนหน้านะ ข้อ B นะคะ she can adjust to new surroundings adjust คือแปลว่าปรับตัวนะคะ surroundings คือสภาพแวดล้อม เพราะฉะนั้นก็คือ she can adjust to new surrounding ก็คือเธอน่าจะปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ได้นะนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคำถามที่เขาถามเลยเนาะ เพราะว่าอย่าลืมว่าคำถามที่เขาถามคือเขาถามคำว่า when นะคะ คือถามว่าเมื่อไหร่นั่นเอง เพราะฉะนั้น she can adjust to new surroundings เนี่ยไม่น่าจะใช่คำตอบที่เขาต้องการในตอนนี้เนาะ ข้อ C ค่ะ she has an international experience เขามีประสบการณ์นะคะ เธอมีประสบการณ์ international ด้านการระหว่างประเทศ experience คือประสบการณ์นะคะ ซึ่งถ้าเราเห็นคำว่า international เนี่ย เราอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันอาจจะบริบทเดียวกันกับคำว่า overseas คำนี้น่าจะเป็นอะไรที่ถูกต้องหรือเปล่า ก็ตัวนี้มันไม่ได้ตอบคำถามนะคะ She has an international experience เธอมีประสบการณ์ที่ทำงานด้านระหว่างประเทศมา เขาถามคำว่า when เนาะ ถามว่าเมื่อไหร่ ดังนั้นคำตอบข้อนี้จริงๆก็ไม่ยากนะคะ คำตอบที่เขาต้องการก็คือน่าจะเป็นการบอกช่วงเวลานั่นเอง around next month ค่ะ คือประมาณเดือนหน้า ข้อ A เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ